ใบ้เพิ่มคู่รักเสียงดีเลิกเงียบอีกคู่ฝ่ายหญิงมีคนใหม่ดีกรีนักแข่งรถ จากกรณีที่ Facebook เพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ปริศนาถึงคู่รักเสียงดีส่อแววเลิกไม่ใช่คู่แกรนเด่นคุณไงซึ่งงานนี้ทำเอาเหล่าขาเมาส์ต้องสืบต่อลงมือทำการบ้านอย่างหนักอีกครั้งว่าคู่รักเสียงดีอีกคู่นั้นเป็นใคร ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมเพจบันเทิงอย่างใต้เตียงดาราได้ออกมาหย่อนคำใบ้เพิ่มเติมพร้อมกับตัดช้อยออกให้ชาวเน็ตได้ทำการบ้านง่ายขึ้นโดยระบุว่า อย่าเพิ่งเก็บเสื่อปิดหม้อเผือกเพราะปริศนาอักษรย่อคู่รักเสียงดีเลิกเงียบยังไม่เฉลยจ้าคู่เด่นคุณแกรนที่เพิ่งออกมาบอกว่าจบความสัมพันธ์นั้นยังไม่ใช่คำตอบของคู่รักเสียงดีนะ ส่วนคู่อื่นๆก็ทยอยออกมาเคลียร์แล้วแกงส้มดาวรักมากถ้ามาขอก็พร้อมแต่งมากก้าววียังรักกันดียายไม่ต้องห่วงหนูนาจูเนียร์รักกันดีและยังตีกันเหมือนเดิม ส่วนคู่รักเสียงดีตอนนี้เขาเงียบๆกันไม่ได้อยู่ออกสื่อมาพูดอะไรอาจจะมีเห็นสตอรี่เพลงเศร้าๆผ่านๆตาบ้าง แต่ที่ต้องมุงต่อคือมีหม้อเผือกเปิดมาเพิ่มว่าฝ่ายหญิงมีคนใหม่แล้วเป็นนักแข่งรถคนในแวดวงรู้กันดี ตอนนี้คู่นี้เขาเลิกกันได้ 2-3 เดือนแล้วลองไปส่องดูซิจากรูปคู่ทีๆตอนนี้กริบและคู่ที่เคยเลิกกันมีคนมาเดาๆในเม้นต์นี่แหละทั้งนี้คู่รักเสียงดีอีกหนึ่งคู่นั้นจะเป็นใครต้องติดตามกันต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านอีกครั้งหนึ่ง